สวัสดีจ้า พี่น้องโปงไปบดสุคู่สุคนมาค่ะ มากินตำแซลมอนเล็บมือนางนำยายน้อยหอยดองจ้ะ แซ่บๆเลยมื้อนี้ค่ะ มาเด้อหิวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กลืนน้ำลายหลัดเลยค่ะ หิวหิว มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกัน มื้อนี้บ่มีเส้นเด้อค่ะ มีแต่ผัก กินผักเน้นๆเลยเนาะ <laughs> มาจ้าแซ่บๆนำยายน้อยจ้า เวอร์วังอลังการเลยค่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อหิวแห้งแห้งมาเด้อ ช่ำๆแบบนี้เลยค่ะ โอ้ย กินน้ำคั่นรายการก่อน ชื่นใจ หนูทำเบาๆนะลูก เบาๆ ข้างห้องมันเสียงดัง แซลมอน หอยดอง มีเพดานหมูพร้อม เพดานหมู พี่น้อง FC เที่ยวสงกรานต์เป็นจั่งใดน้อ สนุกสนานกันอยู่บ่เด้ เป็นจั่งใด ข้างห้องเพิ่นเปิดเพลง ข้างห้องเพิ่นเปิดเพลง ผักแซ่บ แซลมอน อืม ขอโทษขออภัย กินน้ำแล้วเหรอ มักพริกบ่เผ็ด ยายน้อยใส่หลายๆได้บ่เผ็ด เจอพริกบ่เผ็ด มื้อนี้บ่มีเส้นมื้อนี้ค่ะ เวลาใน10 โมง แล้วก็ถึงเสร็จแล้วเราจะไปวัด มื้อนี้วันที่16 เมษายนวันพระ เราหยุดขายของ2 มื้อแล้วจ้ะ เมื่อวานนี้ที่15กับมื้อนี้16เมื่อยไม่ไหว FC ก็เลยหยุด อิ่มเลยล่ะพี่น้องเอ้ย อิ่มผัก อิ่มน้ำพร้อม เหลือหลายอยู่บ่เบิดอิ่ม อกล่อง ยายน้อยจะมักกินนะมันแซ่บ ปีนี้หาจะได้กิน ยายน้อยย่างไปตามอัน ตลาดสดตลาดหยังกะบ่เห็นค่ะ เมื่อวานนี้ไปเจอที่ตลาดบางกะปิ เพิ่นสุกจนงอมแล้วล่ะ เขาเจ้าจนเอามาเลแล้ว ยายน้อยเห็นยายน้อยก็เลยซื้อมา งอมๆแบบนี้แหละแซ่บ นี่ค่ะ ยายน้อยจะกินแบบนี้แหละ แซ่บ อกล่องอกล่องหากินยาก มันบ่ค่อยมีค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะกินแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ แก้เลี่ยน แก้เผ็ด คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายเนาะ ยายน้อยก็อิ่มละ <laughs> ยายน้อยก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC เบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ เข้ามารับชมคลิปให้ยายน้อย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์เนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC เบิดสุผู้สุคน สงสัยคลิปนี้หั้น ต้นคลิปหั้นสงสัยสิลืมสวัสดี จั่งใดก็ขอสวัสดีตอนท้ายเด้อค่ะเด้อ สงสัยยายน้อยสิลืมค่ะ เพราะว่าหิวแฮง มาแบบหิว มามื้อใดก็มาแบบหิว จะค่อยแซ่บเนาะ เที่ยวสงกรานต์ก็เป็นจั่งใด มีสติก็มีสตังค์ สติบ่ยังสตังค์ก็บ่มีเด้อ ขับรถขับลาก็ได้ ให้ระมัดระวังเนาะค่ะเนาะ จั่งใดยายน้อยก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC เบิดสุผู้สุคน โชคดีปีใหม่เด้อจ้ะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ อิ่มแล้วค่ะ